สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งมือสองให้ท่านได้เลือกชมนะคะ TOYOTA VIOS ค่ะทุกท่านเป็นรถบ้านๆนะคะ ทรงสวยใช้งานได้ดีค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เรียกได้ว่าประหยัดด้วยนะคะ ไม่ได้มีแต่สวยนะคะ ประหยัดค่ะทุกท่าน แม็กสวยยกทั้งสี่ล้อค่ะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เกียร์ออโต้ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ภายในออกโทนสีดำนะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ ขับขี่ได้สบาย เอกสารครบ รถสภาพพร้อมใช้นะคะ ฟังเพลงดูหนังได้ค่ะ แอร์เย็นนะคะ สภาพตามในรูปค่ะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันนะคะทุกท่าน ซื้อสดไม่มี Vat นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัว J เกียร์ออโต้ ปี ศูนย์เจ็ด ล้ออะไหล่มีให้ค่ะ เป็นรถเก๋งสี่ประตูนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เรามีเบอร์ติดต่อผู้ขายพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ใส่ไว้ให้ตรงใต้คลิปนะคะ ท่านสามารถติดต่อเจรจานัดหมายชมรถ ไปทดลองขับพร้อมกับตรวจสอบสภาพของรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขาย ไม่ใช่นายหน้า หากแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ